เป็น
ไหนลูก
เป็นชุดซุปเปอร์ฮีโร่เกิร์ลค่ะ
จริงหรือเปล่ามาถึงแล้วจริงนะ
จริงค่ะ เรามาแกะกันเลยค่ะ
อ่าแกะกันเลยไหนแกะยังไงคะ
ตอนนี้เอาแม่ให้ผู้ใหญ่ ว้าย
ว้า
โอ้ย
<laughs> เอามามาแกะกัน
มา
ป้าสั่งให้แกะเลยลูกแกะเลย
แกะเอง
ไม่ได้ค่ะ ป้าทำให้
แบบนี้แหละ
มามามา
Okay.
หนึ่ง
จับจับตรงนี้จับตรงนี้ ป้ากรีดได้ นี
อย่างนี้ค่ะ
่ จับนี่จับนี่ มือออก อ่าจับไว้ มาดูที่ใช่หรือเปล่าใช่จริงไหม
ใช
ของเบ่บีจริงไหม
จริง
อีกด้านหนึ่งป้ากรีดให้ เดี๋ยวหนูเปิดว่าใช่จริงไหมนะ ทำไมกล่องมันเล็กจังป้าไม่รู้ หืม
ของมันเล็กไงล่ะ
เออ เล็กจริงๆด้วยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดิ
ใช่
โอ้ยไอ้ แกะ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 จะดูสิ มันมีนี่อะลูกนี่นี่นี่มันมีที่แกะอยู่นี่ไง แกะมาดูสิคะ ดูสิโอ้ย โอ้ย ไหนดูผ้าสิ โอ้ยซุปเปอร์ฮีโร่ ดูสิ ผ้าสักหลาด แพงเหมือนกันเนาะ ไหนดูสิใส่ได้ป่ะ
ไปได้
ดูก่อนใส่ได้ไหมไหนดูสิ เล็กไปไหมอ่ะ
ไม่
เฮ้ย เฮ้ยเล็กไปนี่หว่า เดี๋ยวดูดิ ได้เรื่องแล้วเบบีเอ้ย ใส่ได้ไหมน่าจะได้นะป๊าป้าว่า
โอเคมีก็ผมได้ด้วย
อ๋อมีผ้าคลุมด้วยเห็นยัง
แล้วก็มีอย่างนี้ด้วยรองเท้า
รองเท้า ใช่
ต้องใส่ในบ้าน
ไม่ใช่รองเท้าซุปเปอร์เกิร์ลเฮ้ยแต่เล็กไปนะ
ไม่เป็นไร
นี่เบอร์ S นะ เพราะว่าหนูตัวเล็กแต่ลงหนูตัวใหญ่กว่าลูก <laughs> แล้วลงแบบนี้ตัวโตกว่าเหรอ
ไม่
หืม
ไม่
ไม่เหรอ
หนูจะกินนมขวด
เอออ๋อตัวเล็กเหรอ ไหนดูสิอันนี้รองเท้าใช่ป่ะ ไหนดูสิครับ อุ้ย อุ้ย
กินนมค่ะ
ซุปเปอร์เกิร์ลไง
ก็ต้องเป่าลมไว้ ใส่ให้ดูนะ
อาใส่ดูดิทดสอบก่อนทดสอบใส่ได้ไหม ถ้าใส่รองเท้าได้ก็ชุดใส่ได้ อย่าให้ขาดซะก่อนนะ
ใส่ได้
เอ้
ยังใส่ได้
ย เล็กไปหน่อยนึงก็ไม่เป็นไรอ๋อโอเค ผ่านผ่านผ่าน
แกะไม่ได้